สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะ วันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ กับหัวข้อที่ว่า ความในใจของคนที่ไปจากเรานะคะ ความในใจของเขาคนนั้นนะคะ คนที่จากเพื่อนๆไปอะค่ะ เขาคนที่เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็เช่นเคยค่ะ การอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะ มิวก็ขอให้เพื่อนๆ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กับทุกๆการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะ มิวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายในวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ และตั้งคำถามภายในใจว่า ความในใจของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีต่อเพื่อนๆนะคะเขามีความในใจอะไรนะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ นับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ เด็กที่หนึ่งค่ะ เด็กที่สองและเด็กที่สามนะคะ ค่ะสะดุดตาไพ่เด็กไหนนะคะ ก็เลือกกันได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ วันนี้มิวเสียงแหบนะคะ ความในใจของคนที่ไปจากคุณนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ คนที่ไปจากคุณเนี่ยค่ะ เขามีความในใจอะไรกับคุณนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดู พลังงานของเขาตอนนี้ก่อนค่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่ไปจากคุณนะคะ พลังงานของเขาค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ The Moon ค่ะ พลังงานของเขาคนนั้นค่ะ Strength ค่ะ อืม หนึ่งถ้วยค่ะว้าว พลังงานของเขานะคะณปัจจุบันนี้นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะเขากำลังเหมือนแบบว่าทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆของเขานั่นแหละค่ะทำงานไปนะคะได้เงินก็เก็บเงินไปนะเขาไม่ค่อยมีความสุขหรอกค่ะ นี่นะคะ The Moon นะคะเขาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนมีความทุกข์อยู่ในใจอะค่ะ นะคะ สเตนนะคะเขาอาจจะโดน อ่าหัวหน้าเขาควบคุมอยู่ก็ได้นะคะ ค่ะหรือไม่งั้นนะคะเขาก็มีความรับผิดชอบมากเลยอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะรับผิดชอบดูแลนะคะ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอะค่ะเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะแล้วเขาก็เป็นคนควบคุมงานซะเองอะค่ะหรือไม่อย่างนั้นเขาก็เป็นลูกน้องที่โดนหัวหน้าควบคุมอะค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเขาได้ไป เหมือนกำลังมีความรักอะค่ะไปเริ่มต้นความรักใหม่กับใคร สักคนหนึ่งนะคะ ค่ะแต่เขาก็ไม่ค่อยมีความสุขหรอกค่ะความรักครั้งนี้ถึงเขาจะไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แต่ว่า เหมือนในใจของเขาอะค่ะมีเรื่องที่ว่าเก็บไว้อยู่ค่ะเขายังทุกข์ในหัวใจของเขาอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนที่ไปจากคุณเนี่ยแหละค่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ หกเหรียญค่ะอืม อัศวินถือดาบนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ห้าเหรียญนะคะอืม เก้าเหรียญค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขาก็บอกว่า คุณนะนะคะเป็นคนใจดีนะคะเขาอยากจะมา ขอโอกาสจากคุณนะคะน่าจะมาขอคืนดีกับคุณนี่แหละนะคะแต่คุณเองนั้นคงไม่เอาเขาหรอกนะคะคุณคงเอามีดดาบแทงเขาแน่เลยเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นอัศวินถือดาบนะคะเหมือนว่าเขาเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะ เอาน้ำสาดเขาหรือว่าอาจจะเกลี้ยวกล่อมใส่เขาก็ได้ค่ะนะ เขาเองจึงไม่พร้อมที่จะเข้ามาหาคุณนะคะเนี่ย เขาเองเขาก็น้อยใจนะคะเรื่องที่แบบว่ามันเกิดขึ้นมาค่ะ เขากลายเป็นเหมือนว่าว่า เขาก็รู้สึกผิดด้วยที่เขาทิ้งให้คุณอยู่โดดเดี่ยวนะคะ ค่ะแต่ตอนนี้ค่ะ คุณก็ไม่ได้สน no สน no care เขาไปแล้วนะคะเพราะว่าคุณนั้นอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะนะคะคุณอยู่เป็นโสดคุณก็สุขสบายดีอะไรประมาณนี้ค่ะไม่สนไม่แคร์คนอย่างเขาหรอกนะคะนี่คือความคิดและความรู้สึกของเขานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วเขามีความในใจอะไรที่ เขาคนนั้นมีกับคุณนะคะ ความในใจของเขาคนนั้นที่เขามีต่อคุณค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะว้าว หกถ้วยนะคะ ความในใจที่เขามีต่อคุณค่ะ The Fool ค่ะ The Hermit ค่ะอืม ความในใจที่เขาคนนั้นมีต่อคุณนะคะเขาบอกว่า นะคะคุณนั้นนะคะเป็น โอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาเลยล่ะค่ะนี่นะคะแต่ทุกอย่างก็เป็นแค่ ความทรงจำนะคะเป็นความทรงจำดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ตอนนี้นะคะ คุณก็อิสระจากเขาไปแล้วเขาก็อิสระจากคุณไปแล้วค่ะ ค่ะและความในใจอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาก็คือว่า เขาก็ได้แต่มองคุณอยู่ห่างๆค่ะมองคุณอยู่เงียบๆ แสดงตัวอะไรไม่ได้อะค่ะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะพลังงานของเขาตอนนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะเขารู้สึกเป็นทุกข์อ่ะเป็นทุกข์อยู่ในใจนะคะเขาก็ทำงานเก็บเงินของเขาไปเรื่อยๆนะคะ บางคู่กรณีนะคะเขาคนนั้นนะคะก็คือเป็นหัวหน้างานที่จะต้องมีความรับผิดชอบเยอะนะคะต้องควบคุมลูกน้องอะค่ะ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเขาก็โดนหัวหน้าควบคุมซะเองนะคะตอนนี้นะคะเขาได้ไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แล้วค่ะ ค่ะและความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะเขาเองนั้นเขาก็ มันแบบว่าอยากจะมาขอโทษคุณนะคะอยากจะมาขอโอกาสคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่เขาก็ไม่กล้าหรอกค่ะเพราะว่าเขากลัวโดนคุณ อ่า เอาน้ำสาดเขานะคะหรือไม่อย่างนั้นนะคะคุณก็ต้องโวยวายแน่เลยนะคะคงจะไม่ คงจะไม่เป็นผลดีอะค่ะนะคะเพราะว่าเขาเองนั้นทิ้งให้คุณอยู่โดดเดี่ยวนะคะทำให้คุณนั้นเหงาอะค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะคุณก็ no สน no care เขาแล้วด้วยคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะคือไม่มีเขาก็ไม่เป็นไรคุณไม่ได้ซีเรียสแล้วอะค่ะนะคะคุณอยู่เป็นสดคนโสดโสดสวยๆหล่อๆอยู่ ก็สบายดีอยู่แล้วอะค่ะ นะคะเขาจึงไม่กล้าเข้ามาหรอกค่ะเขากลัว นะ ในความรู้สึกของไอ้ขออภัยค่ะความในใจของเขาคนนั้นนะคะที่มีต่อคุณนะคะเขาบอกว่าคุณนั้นนะคะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาเลยค่ะ คุณนั้นเป็นความทรงจำที่ดีอยู่ในจิตใจของเขาเสมอนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็อยากให้คุณเป็นอิสระและตัวเขาเองก็เป็นอิสระด้วยค่ะ คือหมายความว่าคุณนั้นจะมีใครก็มีได้นะคะ ก็คือเหมือนไม่ต้องรอเขาหรอก ให้คุณนั้นมีอิสระไปเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอยากจะมาขอโทษคุณนะคะ แต่เขาก็ไม่กล้าทำอยู่ดีค่ะ เขาก็เลยบอกว่าให้คุณนั้นเป็นอิสระไปเถอะ เขาเองนั้นจะมองคุณอยู่ไกลๆห่างๆนะคะ ส่องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะผลการทำนายนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ในเมื่อเขานะคะ อ่าความในใจของเขานะคะ เป็นความในใจที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นอิสระ คุณก็เป็นอิสระเถอะค่ะนะคะ เขาก็เป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆก็พอแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณกับเขานะคะ มีบุญวาสนาต่อกันนะคะ ยังไงก็จะได้กลับมา return กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แล้ว นะคะ ก็คือว่าก็ปล่อยกันไปนะคะ ต่างคนต่างไปค่ะค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสู้ๆค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่สองนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ ความในใจของคนที่ไปจากเรานะคะ ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่า คนที่ไปจากคุณเนี่ยค่ะ เขามีความในใจอะไรนะคะ ค่ะจะมีจะมาดูก่อนว่า พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่ไปจากคุณเนี่ยค่ะ เขาพลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ แปดไม้เท้านะคะ พลังงานของเขาค่ะ สองเหรียญนะคะ อืม อัศวินถือไม้เท้านะคะ พลังงานของเขาค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ พลังงานของเขานะคะณเวลานี้รู้นะคะรู้สึกว่าการงานของเขานะคะ มันเติบโตเร็วขึ้นเลยนะคะเนี่ย มีงานเข้ามาให้เขาอยู่นะคะตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองนะคะเรื่องการเงินนี่ก็คือแบบว่า และทางด้านความรู้สึกนะคะเขากำลังประคอง ความรู้สึกและการเงินของตัวเขาเองอยู่ค่ะ นะคะตอนนี้นะคะเขามีไฟในการทำงานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มีแต่เรื่องการงานนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะ และในชีวิตของเขานะคะกำลังมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะในที่นี้นะคะมิวก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการงานนี่แหละค่ะ เรื่องการงานการงานของเขานะ ที่แบบว่าเข้ามาเยอะเลยอะค่ะทำให้เขานั้นเหมือนแบบ เออเป็นโอกาสดีๆอะค่ะ เขาก็จะได้ประคับประคองเรื่องเงินเขาด้วยเรื่องความรู้สึกของเขาด้วยนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะว่า แล้วเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ สิบถ้วยค่ะว้าว เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ หนึ่งดาบค่ะ หนึ่งถ้วยไอ้ขออภัยค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ค่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาบอกว่า คุณก็ยังเป็นคนที่เขาอยากแต่งงานอยู่ด้วยนั่นแหละค่ะ นะคะ เพราะว่าเขานั้นนะคะ เหมือนเขาเลือกคุณแล้วค่ะนะคะเลือกคุณแล้วคุณคือเป้าหมายในชีวิตของเขานะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะและเขาก็รักคุณด้วย นะคะ ความรักครั้งนี้เป็นรักทางไกลหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะเขาเหมือนอยากจะเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะ ค่ะและเขาก็รอคอยนะคะรอคอยที่จะได้พบเจอกันกับคุณนี่แหละค่ะรอคอยที่แบบว่า เขาได้ทุ่มเทเรื่องความรักของเขาลงไปกับคุณเนี่ยค่ะรอผลสำเร็จอยู่นะคะ ค่ะการที่เขาไปจากคุณนะคะก็มีได้สองกรณีนะคะ มิวคิดว่าน่าจะเป็นกรณีที่หนึ่งก็คือ เขาไปจากคุณเพราะว่าเขาทำงานนะคะนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะเขาเงียบหายไปจากคุณนะคะแล้วคุณก็มาดูไพ่ อ่าวันนี้นะคะมาดูคลิปคลิปนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะดูต่อนะคะแล้วความในใจของเขานะคะที่เขามีต่อคุณนั้นความในใจเขามีอะไรบ้างคะ เจ็ดดาบนะคะ ความในใจของเขานะคะ ที่เขามีต่อคุณค่ะ เดอะสตาร์ค่ะ อืม อัศวินถือเหรียญนะคะ เก้าถ้วยค่ะ ความในใจของเขานะคะ เขาก็บอกว่า เนี่ยค่ะ เจ็ดดาบนะคะ เขายังคงเก็บคุณไว้ในใจอยู่เสมอนะคะ ค่ะ คุณยังคงเป็นดาวในใจเขาอยู่นะคะ โอ้ยมีมีเสียงแหบอะค่ะ ค่ะ เขายังมั่นคงกับคุณอยู่เลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขาเสมอเลยนะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะมีตัวเลือกนะคะ คุณก็เลยไม่สนใจเขาอะค่ะ ค่ะ ผลการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่า ตอนนี้นะคะ พลังงานของเขานะคะ จะเป็นเรื่องการงานนะคะ เป็นเรื่องกับการงานที่เข้ามาเยอะนะคะ เขากำลังมีไฟเกี่ยวกับเรื่องการงานมากเลยค่ะ เขากำลัง balance นะคะ เรื่องเงินของเขานะคะ และทั้งด้านความรู้สึกของเขาด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ ก็คือว่าการที่ว่าเขาได้มีงานนี่แหละค่ะ ค่ะ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่เขามีต่อคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณนั้น ยังเป็นคนที่เขารักมากเสมอเลยนะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณค่ะ เขารักคุณนะคะ เขาเลือกคุณแล้วค่ะ เขารอเวลาที่แบบว่า จะได้มาพบเจอกันกับคุณนะคะ ที่เขาจากคุณไปเนี่ย ก็เป็นเพราะเรื่องงานนะคะ นะคะ แล้วความในใจนะคะ ที่เขามีต่อคุณก็คือว่า เขายังเก็บคุณไว้ในใจของเขาเสมอนะคะ ค่ะ คุณคือดาวในดวงใจของเขาเสมอนะคะ เขาก็ยังรักคุณอยู่ค่ะ เขายังมั่นคงต่อคุณมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่า ตอนนี้คุณจะมีความรู้สึกดีนะคะ ขออภัยค่ะ ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกดีนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ มีคนเข้ามาเป็นตัวเลือกเยอะนะคะ แต่ถึงยังไงนะคะ เขาก็ยังรักคุณอยู่ค่ะ ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอ แสดงความดีใจด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้นะคะ เขาก็ยังคงรักคุณอยู่เหมือนเดิมแหละค่ะ ถ้าการงานเขาเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะคะ มิวก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาหาคุณนะคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก Deck ที่สามนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ ความในใจของคนที่ไปจากคุณนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ว่ามิวเสียงแหบนะคะ วันนี้นะคะ ขออภัยดีนะคะ เหมือนจะเป็นหวัดด้วย <laughs> ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขาก่อนนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่ไปจากคุณเนี่ยค่ะ พลังงานเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ สามถ้วยนะคะ โอ้โห The Magician ค่ะ ว้าว พลังงานของเขาค่ะ Strength ค่ะ อืม เก่งมากเลยนะ คนคนนี้ อัศวินถือดาบนะคะ พลังงานของเขานะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เขามีความสุขดีค่ะ นี่นะคะ สามถ้วย เขามีความสุขดี เขาเฮฮาปาร์ตี้มากเลยนะคะ ค่ะ คนที่คุณถามถึงนี่นะคะ เขาเป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนที่ว่าจัดการทุกอย่างได้ดีมากๆเลยนะคะ มาคู่กับ Strength เลย เขาเก่งมากเลยนะคะ ในที่นี้เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ เพราะว่าเขาที่มิวบอกว่าเขาเก่งมากๆเลยก็คือว่า เขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่างเลยค่ะ นะคะ ถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้ด้วยก็คือเหมือนหมายความว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สลับรางรถไฟเก่งมากๆเลยค่ะ เขาควบคุมได้ดีเลยนะคะ กับคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเขาเนี่ยค่ะ ค่ะ และเขาก็เป็นคนที่แบบ ยังใจร้อนอารมณ์ร้อนเหมือนเดิมอะค่ะ คือแบบว่าทำอะไรก็ต้องได้ดังใจอะค่ะ คิดปุ๊บทำปั๊บอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมีจะมาดูต่อนะคะ แล้วความรู้สึกของเขานะคะ ที่เขามีต่อคุณนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่ไปจากคุณเนี่ยค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ The Fool ค่ะ อืม The Empress ค่ะว้าว เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ว้าว เก้าถ้วยค่ะโอ้โหคงพอๆกัน นะคะเขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะเขาบอกว่าคุณนั้นเป็นคนที่แบบรักอิสระค่ะนี่นะคะเป็นเดอะฟูลนะคะเป็นคนสดใสน่ารัก แล้วก็ชอบอิสระค่ะไม่ชอบการผูกมัดนะคะ ความจริงแล้วนะคะคุณนั้นเป็นคนที่แบบว่า สมบูรณ์แบบ perfect ทุกอย่างเลยนะคะ คือแบบว่าใครเห็นใครก็อยากได้คุณไปเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกอะค่ะ นะคะเขาเองนั้นนะคะ เขาก็ชอบคุณอยู่นะคะเขาก็ยัง แอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่นะคะ ค่ะที่มิวบอกว่ามวยถูกคู่นะคะเขาก็น่าจะเจ้าชู้อะค่ะคุณเองคุณก็แลดูเป็นเหมือน คนเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มเหมือนกันนะคะ อันนี้คือความคิดและความรู้สึกของเขานะคะแต่คุณเองนั้นก็เป็นส่วนที่ว่ามาเติมเต็มความรู้สึกของเขามากๆเลยนะคะทำให้เขานั้นมีความสุขได้อะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะแล้วเขาคนนั้นนะคะมีความในใจอะไรที่ มีให้กับคุณนะคะ ความในใจของเขาที่มีต่อคุณค่ะ สองถ้วยนะคะว้าว เจ็ดถ้วยนะคะอืม เจ็ดไม้เท้านะคะว้าว ความในใจของเขาคนนั้นนะคะ สองดาบค่ะว้าว ความในใจของเขาคนนั้นนะคะเขาก็บอกว่า ความจริงแล้วนะคะเขาก็รักคุณค่ะ นี่นะคะ เขาเองนั้นเขาก็รักคุณนะคะแต่ด้วยความที่แบบว่าเขามีตัวเลือกเยอะค่ะเขาก็อยากจะใช้สิทธิ์ในการเลือกนะคะ ค่ะ เขาเองนั้นนะคะเขาก็อยากจะ เหมือนแบบ พัฒนาความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะอยากจะลองอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาเองนั้นนะคะ การที่ว่าเขามีตัวเลือกอะค่ะทำให้เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะทำให้คุณมีความสุขได้หรือเปล่านะคะ เพราะสองดาบนะคะขยาย เก้าถ้วยนะคะเขาก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะว่าเขาจะทำให้คุณนั้นมีความสุขได้หรือเปล่า โอ้โหก็คงมีความสุขยากนะคะ ถ้าใช้ถ้าจะขอโอกาสแบบว่า มีตัวเลือกเข้ามาก็อยากจะ อ่า ใช้สิทธิ์ในการเลือกอะค่ะ <laughs> รู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ ความที่เขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ แต่เขาก็รักคุณมากนะคะ แต่ในความที่ว่ารักคุณมากยังไง ความเจ้าชู้อะมีคนเข้ามาเยอะก็อยากจะลองเลือกดูต่อนะคะทำให้เขานั้นไม่มั่นใจอะค่ะ ว่าเขาจะดูแลคุณได้ไหมจะทำให้คุณได้มีความสุขหรือเปล่าอะค่ะ ค่ะผลการทำนายนะคะ ก็จะมีประมาณว่า เขาก็มีความสุขดีนะคะ เขาเป็นคนเก่งค่ะ ควบคุมสถานการณ์ได้หมดนะคะ ในที่นี้เขาน่าจะเป็นคนเจ้าชู้ด้วยค่ะ ค่ะ และในความรู้สึกของเขานะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาก็บอกว่าตัวคุณเองนะ คุณก็ยังรักอิสระอยู่เลยนะคะ คุณเป็น คนที่แบบ perfect ทุกอย่างเลยนะคะ เขาเองเขาก็ยังรักยังชอบคุณอยู่นะคะ คุณมาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับเขานะคะ และในที่นี้นะคะ จริตคุณกับเขาก็ตรงกันนะคะ เหมือนคนเจ้าชู้ มาเจอกับคนเจ้าชู้อะค่ะ คนมีเสน่ห์เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ คุณก็มีเสน่ห์ในสำหรับเขานะคะ เขาก็มีเสน่ห์สำหรับคุณนะคะ ค่ะ และความในใจนะคะ ของเขาคนนั้นนะคะ เขาบอกว่าคุณเองนั้นนะคะ เขาก็รักคุณจริงๆนะคะ คุณก็เหมือนรักแท้ของเขาค่ะ แต่ตัวเขาเองนั้นมีตัวเลือกเยอะค่ะ เขาอยากจะใช้สิทธิ์ ในการเลือกคนอื่นดูก่อนนะคะ เลือกคบดูหลายๆคนนะคะ ถึงเขารักคุณยังไงนะคะ เขาก็อยากจะลองเลือกคบกับคนอื่นดูบ้างอะค่ะ ค่ะ และเขาเองเขาก็เลยทำให้เขานั้นไม่มั่นใจอะค่ะ ว่าเขานั้นจะทำให้คุณมีความสุขได้หรือเปล่า อันนี้คือความในใจของเขานะคะ อืม อย่างว่านะคะ คนเจ้าชู้อะค่ะ เขาก็อยากจะลองคบกับคนนั้นคนนี้นะคะ แต่คุณเองนั่นน่ะ ก็เป็นรักแท้ของเขานะคะ แต่คนเจ้าชู้หยุดไม่ได้จริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณน่ะ เป็นรักแท้ของเขา เป็นรักที่เขารักคุณจริงๆยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่เขาก็หยุดความเจ้าชู้ไม่ได้อะค่ะ คนมีเสน่ห์อะค่ะ ใครเห็นใครก็อยากเข้าหาใช่ไหมคะ เมื่อถูกตาถูกใจถูกจริตเขาอะค่ะ เขาก็วอกแวกอีกแล้วนะคะ จึงทำให้เขาไม่มั่นใจอะค่ะ ว่าเขาจะดูแลให้คุณนั้นมีความสุขได้หรือเปล่า ค่ะ อันนี้นะคะก็คือความในใจของเขาคนนั้นนะคะ คนที่เขาไปจากคุณเนี่ยค่ะ อ่า ถ้าเขาคิดว่าเขายังหยุดไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มิวก็ให้คุณใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ อย่าไปตัดสินใจอะไรแบบว่า อ่า ไพ่สำหรับนี้นะคะ อาจจะเด็กนี้ค่ะ อาจจะใช่ของคุณหรือไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ ใช้ดุลพินิจด้วยนะคะ ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้ มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย